สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกีต้าพาทำกิน Family นะคะ วันนี้จะพามาชม กังหันลมนะคะ ตอนเช้า เนี่ยค่ะ กังหันลมนะคะ สวยมากมีหมอก ตอนเช้าอากาศเย็นๆนะคะ นี่ค่ะ พี่กีตาร์พามาชม ความงามทางธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ กังหันลม มีบ่อบัวด้วยนี่ บัวตูมบัวบาน นี่บัวตูม นี่บัวบาน นี่ บัวตูมบัวบาน บัวไม่ได้รับการเก็บก็จะกลายเป็นบัวนี่ บัวปีดอก แล้วก็บัวแก่นี่ นี่ บัวอันนี้ไม่สามารถกินเมล็ดได้นะคะเพราะเป็นบัว เอาไว้สำหรับบูชาพระนะคะ ถ้าบัวที่สามารถรับประทานเม็ดมันได้นั่นคือบัวอีกแบบหนึ่งคือบัวหลวงนะคะ จะมีขนาดใหญ่กว่านี้ จะมีขนาดใหญ่กว่าอันนี้ อันนี้เป็นบัวบูชาพระนะคะเนี่ยค่ะ สมมติว่าถ้าเขาแก่แล้วไม่ได้รับการ เก็บดอกบัวไปมันก็จะกลายเป็นเมล็ดแก่แบบนี้นะคะ แล้วพอนานวันจะร่วงลงไปในน้ำ ก็จะขึ้นงอกขึ้นมา แล้วก็จะกลายเต็มบ่อแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ที่เห็นนี่ค่ะ เต็มเลย นี่ค่ะ ไม่ได้รับการเก็บนะคะ เพราะเจ้าของ ไม่มีความสามารถในการจะมาเก็บนะคะ นี่ค่ะ เต็มเลย ใครอยากได้เมล็ดบอกนะคะ บอกชื่อที่อยู่มานะคะ เดี๋ยวพี่กีต้าจะส่งไปให้นะคะ นี่ค่ะ เมล็ด ปลูกง่ายเพาะง่ายนะคะนี่ค่ะ แกะเมล็ดข้างในมันออก แล้วก็เอาไปเพาะ ใส่ไว้ในน้ำ เดี๋ยวไม่เกิน7 วันเขาก็จะแตกออกมาเป็นเขียวๆ แล้วเราก็สามารถ เอาไปปลูกได้นะคะ ปลูกในกระถางหรือว่าปลูกในบ่ออย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้ว หลายๆปีหลายๆวัน ก็จะเจริญเติบโตขยายพันธุ์เต็มไปหมดเลยนะคะ มันก็จะเป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งของเรานะคะสำหรับคนที่มีเวลาในการ เก็บไปขายนะคะ เนี่ยค่ะ แต่อันนี้เขาไม่มีเวลาก็เลยต้อง เต็มบ่ออยู่อย่างนี้นะคะนี่ค่ะ FC คนไหนอยากได้นะคะเมล็ดบอกพี่กีตาร์มานะคะ แล้วพี่กีตาร์จะส่งไปให้นะคะ เนี่ยค่ะ เต็มเลย นี่ค่ะ ความงามทางธรรมชาติ ที่มีสำหรับคนในเมืองหลวงนะคะ นี่ค่ะ แต่มีสำหรับคนบ้านนอกนะคะ นี่พี่กีตาร์ก็ชอบอยู่แบบนี้นะคะ ร่มเย็นสงบ เช้ามาเราก็เดินหาผักหาหญ้ากินนะคะ นี่ค่ะ เต็มไปหมด คลิปนี้พี่กีตาร์ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมรับดูช่องกีต้าพาทำกิน Family นะคะ ขอกำลังใจ FC ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พี่กีตาร์ ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ และขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ